ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมพรหมอิมนะครับ ก็วันนี้นะครับพรหมอิมพามาอัปเดตนะครับผม มะม่วงฟ้าลั่นนะครับ รุ่นนี้น่าจะเก็บเกี่ยวได้ช่วงตรุษจีนนะครับผม เดี๋ยวไปดูมะม่วงฟ้าลั่นกันครับ ครับเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆมะม่วงฟ้าลั่นที่สวนนะครับผม พอมีให้เก็บขายนะครับช่วง ตรุษจีนนะครับผม นะครับน่าจะทันนะครับผม นะครับพอมีขายนะครับ พอมีให้เก็บอยู่นะครับผม มะม่วงฟ้าลั่นนะครับอีก2 อาทิตย์นะครับผม น่าจะทันตรุษจีนอยู่นะครับ พอมีขายบ้างนะครับเพื่อนๆนะครับลูกสวยๆครับ ผิวดีๆนะครับมะม่วงฟ้าลั่น นะครับ ลูกผิวสวยมากครับป่านี้นะครับ สวนมะม่วงสวนนี้นะครับ สวยๆครับเพื่อนๆนะครับ โอเคครับเพื่อนๆมาอัปเดตนะครับมะม่วงนะครับผม สำหรับวันนี้พ่อน้องอิมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ